อสูรพลิกฟ้า ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้นี่ สวัสดีค่ะ นี่คือแอดมินปอนในโลกคู่ขนานนะคะ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เนื้อเรื่องค่อนข้างสั้นอีกแล้วนะครับเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยมีรวมๆแล้วแค่ 7-8 นาทีเท่านั้นเองนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพอทำหลายๆตอนติดกันเนี่ยมันจะต้องสั้นแบบนี้ทุกทีเลยนะครับก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับต้นคลิปนี้นะครับผมก็จะขอพูดคุยเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของอสูรพลิกฟ้ากันสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยบอกมาว่าเนื้อเรื่องมันดูไม่ค่อยต่อกันนะครับตั้งแต่เปลี่ยนคนวาดใหม่เข้ามาซึ่งตอนแรกเนี่ยผมเองก็งงๆเหมือนกันนะครับว่าทำไมอยู่ๆมันไม่เชื่อมโยงกันสักเท่าไหร่นะครับอยู่ๆหยุนเช่อของเราเนี่ยก็ไปที่สมาคมการค้าเดือนดับแล้วก็พยายามจะซื้อของอะไรสักอย่างอยู่นะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยก็ได้มาลองนึกๆดูนะครับในช่วงเวลาตอนนี้นะครับน่าจะเป็นช่วงเวลาที่หยุนเช่อเนี่ยกำลังน่าจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเตรียมตัวในการเข้าร่วมการประลองระหว่างอาณาจักรนั่นเองนะครับเพราะงั้นแล้วมันก็เลยอาจจะดูไม่ต่อเนื่องหรือว่าอาจจะดูออกทะเลไปสักนิดนึงนะครับแต่ผมเองก็คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยก็น่าจะได้กลับเข้าเนื้อเรื่องหลักกันแล้วนะครับเพราะงั้นแล้วก็ถือซะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเบาสมองพักสมองกันไปก่อนละกันเนาะเอาเป็นว่าเรื่องราวของยุนเชอร์ตอนที่แล้วจะเป็นยังไงต่อก็ไปติดตามกันได้เลยครับกับอสูรพลิกฟ้า อยู่ระดับปราณชั้นจักรพรรดิแล้วมันจะทำไม ทำไมนะเหรอเจ้ารอดูเองเลยก็แล้วกัน มีดีแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอถ้างั้นก็จงแพ้ไปซะนะตะลุง อะไรกันพลังปราณธาตุไฟแบบนี้นี่เจ้าเองก็เป็นคนของสำนักเทพหงสาเหมือนกันอย่างนั้นเหรออะไรกันสำนักเทพหงสางั้นเหรอ
อะไรกันสำนักเทพหงสางั้นเหรอ
สำหรับคุณลูกค้าจากสำนักเทพหงสาข้าน้อยคงต้องขออภัยท่านด้วยข้าน้อยมีตาหามีแววไม่เสี่ยวชีนี่เจ้ายังมัวยืนบื้ออะไรอยู่รีบๆคำนับคุณชายท่านนี้เร็วเข้าไม่ต้องไม่จำเป็นหรอกนะข้าน่ะไม่ใช่คนที่ชอบให้ใครมาโค้งคำนับข้าเท่าไหร่ เฮ้ยมันจบแล้วแบบนี้ข้าได้ตายแน่ทำไมกันทำไมข้าถึงได้โง่ไปเหยียบเท้าคนจากสำนักเทพหงสากันด้วยนะ ฉี่แตกเลย ในขณะที่หยุนเชอร์กำลังเดินทางกลับฮะ อะไรกันมีคนแอบตามข้ามาอย่างนั้นเหรอเป็นไปได้ยังไงกันที่นี่ไม่น่าจะมีใครที่รู้จักข้าได้ไม่ใช่เหรอ จัสมินเมื่อกี้นี้เจ้าสัมผัสได้หรือเปล่าว่ามีใครตามข้ามานะ
เมื่อกี้ข้าหลับอยู่ข้าจะไปรู้เรื่องกับเจ้าได้ไงกันเล่า
ช่างเถอะงั้นเอาเป็นว่าตอนนี้เรากลับไปที่โรงแรมกันก่อนเถอะนะ ให้ตายสิยังตามมาอีกอย่างนั้นเหรอเนี่ย คนคนนั้นสามารถจับสัมผัสของข้าได้อย่างนั้นเหรอ คนที่แอบตามข้ามาดูเหมือนว่าจะไม่ยอมแพ้เลยอย่างนั้นสินะ ครึ่งชั่วโมงต่อมา
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย
<laughs> ตอนนี้เจ้าตกอยู่ในกำมือของนายท่านแล้ว จะบีบก็ตายจะคลายก็รอด คิดว่าเจ้าจะหนีไปไหนได้พ้น <laughs> ปล่อยนางไปซะ อะไรใครปล่อยไม่ปล่อยเว้ย จะให้ปล่อยนางดีๆ หรือว่าเจ้าจะ ไม่ยอมให้พูดจบหรอกนะ ตายซะ ถ้าอย่างนั้นก็ฝันดีแล้วกันนะพี่ชาย จุ๊บจุ๊บ ข้าต้องขอขอบคุณท่านมากเลยนะคะ ที่ช่วยข้าไว้ แม่นาง อย่าแกล้งทำเป็นแสดงละครหน่อยเลยนะ อ่ะฮะ อะไรกัน เร็วมาก เฮ้เชื่องช้าซะจริงเลยนะ มีพลังแค่นี้แล้วคิดว่าจะจับข้าได้อย่างนั้นเหรอ ไม่เลย ข้าน่ะยังมีดีกว่าที่เจ้าเห็นอีกเยอะเลยล่ะนะ ขอบเขตจิตวิญญาณมังกร อะไรกัน คนคนนี้อยู่เพียงแค่ระดับปราณปฐพีแต่กลับสามารถจับข้าได้อย่างนั้นเหรอ ว่ายังไง เจ้าเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงได้ทำตัวลับๆล่อๆแอบลอบตามข้ามาทั้งวันกันล่ะฮะ ไม่บอกอย่างนั้นสินะ ได้เลย ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันซิว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ นี่แม่นาง ถึงเจ้าจะหน้าตาอัปลักษณ์แค่ไหนก็ไม่ต้องอายไปหรอกนะ ที่นี่นะไม่มีใครเห็นเจ้านอกจากข้าหรอกนะ แกมันชั่วช้า ครอบครัวแกเองก็ชั่วช้าสามานด้วยเช่นกัน
เชี่ยอะไรเนี่ย
เวรแท้ๆ ข้าเกือบจีบมันเข้าให้แล้วยังไงเล่า ดีนะเนี่ยที่ข้าเปิดหน้ามันออกมาดูก่อน ไม่อย่างนั้นแล้วฟ้าต้องผ่าแน่ๆ <coughs> เอาใหม่ ตั้งสติแป๊บ วันนี้ข้าไม่เอาเรื่องเจ้าก็ได้ เจ้าจงกลับไปซะ อย่ามาให้ข้าเห็นหน้าอีก นี่เจ้าจะปล่อยข้าไปโดยที่ไม่ถามข้าสักหน่อยเหรอว่าข้าเป็นใคร และความอยากรู้ว่าข้าแอบตามเจ้ามาตลอดทั้งวันเมื่อกี้มันหายไปไหนกันหมดแล้วล่ะเนี่ย ที่ข้าปล่อยเจ้าไปน่ะ เป็นเพราะว่าข้าสัมผัสไม่ได้ถึงจิตสังหารจากตัวเจ้า เจ้าน่ะก็แค่เพียงต้องการจะมาขโมยดอกทานตะวันเทพหงสาไปจากข้าเท่านั้นเองใช่ไหมล่ะ นี่เจ้ารู้ได้ยังไงกัน เป็นเพราะกลิ่นยังไงเล่าเจ้าโง่กลิ่นอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าตัวของเจ้าน่ะมีกลิ่นของหินภูเขาไฟ กล้วยแห่งเทพหงสา หญ้าหนวดมังกร รวมถึงกลิ่นของสมุนไพรอื่นๆอีกมากมาย เพราะงั้นแล้วกลิ่นบนตัวของเจ้าน่ะ มันสื่อได้ว่าเจ้ากำลังพยายามช่วยใครบางคนอยู่ และไม่ได้คิดที่จะมาทำร้ายข้าเลย ถือได้ว่ากลิ่นของเจ้าเนี่ย มันเดาได้ไม่ยากหรอกนะ นี่เขารู้ลึกรู้จริงเพียงแค่การดมกลิ่นเนี่ยนะ ดีละ ถ้าการขโมยไม่ได้ผลแล้วล่ะก็ แบบนั้นคงมีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นแล้วสินะเฮ้ย นี่ยังไม่ยอมแพ้อีกอย่างนั้นเหรออัดชืบได้โปรดช่วยภรรยาของข้าด้วย ในโลกนี้ นางนะมีเพียงแค่ข้าคนเดียวเท่านั้นที่เป็นครอบครัวของนาง ข้านะไม่เคยขอร้องใครแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยท่านคือคนแรกและคนเดียวที่ข้าจะยอมคุกเข่าขอร้อง เพราะงั้นแล้วได้โปรดเถอะนะคุณชายข้าไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ เออ รอบนี้เขาไม่ได้โกหกข้าจริงๆ ทั้งน้ำเสียงและท่าทางที่แสดงออกมาแล้วนั้นล้วนแล้วแต่เป็นจริงทั้งสิ้น ต่อให้เจ้าร้องให้ตายข้าก็ไม่ยอมยกดอกทันตะวันเทพหงสาให้เจ้าหรอกนะ แต่ว่าเรื่องที่ภรรยาของเจ้าป่วยหนักนั่นนะข้าอาจจะยังพอช่วยได้อยู่นะ จะจริงเหรอครับนายท่าน ถ้าท่านช่วยข้าได้จริงๆแล้วเราก็ข้าจะยอมเป็นทาสท่านเลย ไม่ต้องมาทำหน้าแบบนั้นเลย รีบหันหน้าหนวดๆของเจ้าในร่างหญิงสาวแบบนั้นไปให้ไกล แล้วอย่าหันมามองข้าแบบนี้อีก เข้าใจไหม ที่นี่แหละขอรับ นี่มันทำไมถึงได้มีประกายแสงนภาปราณม่วงเต็มไปหมดแบบนี้กันล่ะ
ท่านพี่ นั่นใช่ท่านหรือเปล่า
เสี่ยวหยา เจ้าตื่นแล้วเหรอ เจ้าไม่ต้องกลัวนะ นี่ข้าเอง
ท่านพี่ ในห้องของเราตอนนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ข้ากับท่านใช่ไหม
เออ ใช่แล้วล่ะ คนคนนี้นะคือเพื่อนของข้าเอง สวัสดีแม่นาง ข้าเป็นเพื่อนกับหัวเหรินมิงไห่เอง ข้ามีนามว่าหลิงหยุน
นี่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ ข้าดีใจจัง ที่ได้รู้ว่าท่านมีเพื่อนด้วย
เสี่ยวหยา ตอนนี้อาการของนางอ่อนแอมาก นางเพียงแค่สลบไปก็เท่านั้นเอง พี่ชาย ได้โปรด ท่านช่วยภรรยาของข้าด้วย ได้เลย ในเมื่อเจ้ายอมวางใจและนับถือข้าเป็นเพื่อนแล้วจะให้ข้านิ่งเฉยได้ยังไง เรื่องนี้นะปล่อยให้ข้าจัดการเองเถิดนะ ถ้างั้นก็ฝากด้วยแล้วกันนะพี่ชาย เร็วมาก คนคนนี้ฝึกฝนเคล็ดวิชาอะไรกันแน่นะ ถึงได้รวดเร็วถึงเพียงนี้ ช่างเถอะ ตอนนี้ต้องรีบทำการรักษาแม่นางคนนี้ก่อนแล้ว เฮ้อ ดูเหมือนว่าแม่นางท่านนี้จะโดนพิษมาอย่างนั้นสินะ แต่แค่เรื่องพิษแค่นี้นะไม่ขนามือข้าหรอกนะ เพราะว่าข้ายังมีไข่มุกพิศวรรค์อยู่ยังไงล่ะ แสงนี่มันอะไรกัน ไม่กี่นาทีต่อมา เข้ามาได้ฮะท่านรักษาเสร็จแล้วอย่างนั้นเหรอ เสี่ยวหยา เจ้าเป็นยังไงบ้าง นี่ไปเร็วมาเร็วชะมัดยาก หน้าตาดูดีมีสีเลือดฝาดขึ้นเยอะ นางปลอดภัยแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้พิษที่อยู่ในร่างกายทั้งหมดของนางถูกขับออกมาหมดแล้ว ข้าหัวหมิงไห่จะขอจดจำบุญคุณของท่านในครั้งนี้จนวันตายเลย ต่อไปในภายภาคหน้า หากว่าท่านต้องการสิ่งใดจากข้าแล้วเราก็ข้าจะไม่ขอปฏิเสธคำร้องขอจากท่านเลย ถ้าอย่างนั้นข้าขอถามเจ้าถึงเรื่องกระบวนท่าวิชาตัวเบาที่เจ้าใช้เมื่อกี้ได้หรือเปล่า คือว่ากระบวนท่าที่ข้าใช้นี่นะเรียกว่ากระบวนท่าบาทากระจกเงาสายฟ้า นี่เป็นเคล็ดวิชาลับสุดยอดของตระกูลข้าเลยก็ว่าได้ งั้นเองสินะ ถ้างั้นก็ไม่เป็นไร เรื่องความลับของตระกูลอะไรพวกนี้นะข้าเข้าใจดี ขอโทษด้วยนะ ถ้าข้าถามละลาบละล้วงเกินไปนะ หลังจากนี้ก็ดูแลภรรยาของเจ้าให้ดีด้วยละกัน แล้วก็รับนี่ไปซะนะ น้ำเลือดมังกร10 หยดนี่ให้นางกิน นี่นะจะช่วยทำให้กำลังวังชาของนางฟื้นฟูกลับมาได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น ข้า
ไม่คิดเหมือนกันเลยนะเนี่ยว่าคนที่ฆ่าผู้คนได้เป็นผักปลาอย่างเจ้าเนี่ยจะมานั่งช่วยเหลือคนแบบนี้น่ะ
เอาน่าเอาน่าอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นเครื่องเตือนใจว่าข้ายังมีความเป็นมนุษย์ที่ดีอยู่บ้างล่ะนะณโรงแรม ฮะ มีใครบางคนอยู่ที่นี่
รีบหนีไปเร็วเข้าคนคนนี้น่ะอยู่ในระดับพลังปราณชั้นจักรพรรดิขั้นที่8ถ้าเจ้าถูกมันจับได้แล้วก็เจ้าต้องตายแน่
ไม่ดีแล้ว เพลิงเทพหงสาอย่างนั้นเหรอนี่คนจากสำนักเทพหงสาหาตัวข้าเจอแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยถือว่าเร็วกว่าที่ข้าคิดไว้จริงๆ <laughs> คิดจริงๆอย่างนั้นเหรอว่าเจ้าจะหนีจากข้าได้